สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะนำเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพค่ะเป็นข้อมูลความรู้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเพราะเราอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยรู้เท่าทันทุกโรคภัยไข้เจ็บและการดูแลสุขภาพนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และแน่นอนว่าตอนนี้สถานการณ์ของการดูแลเรื่องโรคระบาดโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 ในบ้านเรานะคะก็มีการดูแลกันเรียกว่าครบถ้วนนะคะมีอาวุธที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของการติดเชื้อก็คือวัคซีนค่ะมียาต่างๆที่ถูกนำเข้ามาในการรักษาที่ตอนนี้ก็มีหลายตัวนะคะที่นำมาใช้ตั้งแต่โอเคมีอะไรฟ้าทะลายโจรที่มีเป็นดั้งเดิมของเราอยู่แล้วนะคะมีทั้งฟาวิพิราเวียมีทั้งโมนูพิราเวียแล้วก็อาจจะมีตัวอื่นเข้ามาอีกด้วยนะคะในช่วงนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังต่อสู้แล้วก็มีอาวุธที่ครบครันค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเลขนะคะในการติดที่จะมีการรายงานเข้ามานะคะของทางรัฐบาลเนี่ยส่งเข้ามาให้เห็นว่าตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็แน่นอนว่าโอมิครอนนะคะ B4 B5 เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า โอเคเหมือนอาการมันก็จะไม่ได้หนักเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้นะคะซึ่งก็เป็นธรรมชาติของโอมิครอนโดยเฉพาะตัวล่าสุดก็คือเขาติดง่ายมากนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเลยว่ารอบตัวเราเนี่ยมีคนที่ติดเนี่ย เยอะขึ้นจากเขาไม่เคยติดก็ติดแล้วก็ติดแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเดี๋ยวคนนั้นติดเดี๋ยวคนนี้ติดอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตได้ว่ามันติดง่ายจริงๆเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นว่าโอมิครอนเนี่ยนะคะเป็นสายพันธุ์ที่ติดเชื้อได้ง่ายมากจริงๆและแน่นอนว่าตอนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อจริงๆเนี่ยคงจะเยอะมากๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวและส่งผลค่ะถึงแม้ว่าตัวของโอมิครอนสำหรับคนที่มีภูมิปกติคนที่แข็งแรงเนี่ยจะไม่มีอาการนะคะหรือว่ามีอาการน้อยพักผ่อนไม่กี่วันนะคะเดี๋ยวตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศก็พักอาจจะเป็น 5+5 เลยก็ตามนะคะ แต่ว่าเรายังคงมีรายงานผู้เสียชีวิตทุกวันนะคะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้หลายๆท่านอาจจะละเลยไป มีผู้เสียชีวิตหลายสิบท่านนะคะในแต่ละวันกับทุกวันเลยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ออกมารายงานว่าจะเป็นกลุ่ม 608 ค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนใหญ่นะคะก็คือเป็นกลุ่มที่อาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ได้ดีนักนะคะทางนี้ค่ะทางอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะก็เลยเผยข้อมูลนะคะว่ากลุ่มเสี่ยงค่ะ 608 ถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีน 3 เข็มแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังเสียชีวิตค่ะ ซึ่งได้มีการศึกษาแล้วก็พบว่าเหตุก็คือเกิดจากการทิ้งช่วงนะคะที่จะฉีดเข็ม กระตุ้นเนี่ยหลังจากเข็ม3เนี่ยนานเกินไปนะคะก็คือเหมือนฉีดเข็ม1เข็ม2เข็ม3แล้วก็เว้นเอาไว้นะคะ ซึ่ง ค่ะทางนายแพทย์โอภาสนะคะท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะก็ได้มีแถลงข่าวแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะมีการเสียชีวิตนะคะผู้ป่วยอาการหนักด้วยนะคะแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่ยังคงเป็นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็จังหวัดใหญ่ๆนะคะก็แล้วแต่ช่วงว่ามีงานมีเทศกาลมีวันหยุดอะไรที่ประชาชนก็ไปทำงานตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีการติดเชื้อค่ะซึ่งก็พบว่า ผู้เสียชีวิตนะคะจากโอมิครอนนะคะส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคนะคะรวมถึงผู้ที่ตั้งครรภ์ทั้งหมด 98% แล้วก็เป็นยังกลุ่มที่ได้ไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าได้รับวัคซีนไม่ครบนะคะ จุดที่น่าสนใจก็คือระยะหลังเนี่ยพบว่ากลุ่ม 608 ค่ะถึงแม้ว่าจะรับวัคซีน 3 เข็มแล้วนะคะอันนี้ขอย้ำบางคนรู้สึกโอ้ฉันฉีด3 เข็มแล้วนะคะก็พบว่าฉีด3 เข็มแล้ว ยังเสียชีวิตค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มที่หลังจากที่ฉีดเข็ม3แล้วนะคะไปประมาณสัก 3-4 เดือนนะคะ ดังนั้นค่ะทางอนุกรรมการการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคค่ะก็เลยแนะนำว่าการฉีดเข็มกระตุ้นนะคะ ควรจะรีบไปฉีดนะคะ ให้ห่างจากเข็มล่าสุดเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนอย่าทิ้งช่วงไว้นานนะคะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือผู้ป่วยโรคไตค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโรคเรื้อรังนะคะของรายการของเรานะคะก็เป็นรายการของมูลนิธิโรคไตเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยโรคไตซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังที่พบการเสียชีวิตมากที่สุดนะคะ นี่จากข้อมูลนะคะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็คือ36 รายในจำนวนผู้เสียชีวิต152 รายค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเนี่ยต้องดูแลแล้วก็ได้รับการฉีดเข็มกระตุ้นที่ตรงเวลานะคะ แน่นอนว่าการลดการสูญเสียผู้สูงอายุที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าเสียชีวิตขณะนี้ เกือบ 100% เป็นกลุ่มผู้สูงอายุรวมกับมีโรคประจำตัวด้วยนะคะดังนั้นจึงต้องมีการฉีดเข็มกระตุ้นตามที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะกำหนดไว้นะคะเพื่อให้วัคซีนเนี่ยภูมิต้านทานที่มันไม่ดีเนี่ยจะได้ถูกกระตุ้น ถ้าเว้นระยะนานเกินไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะคะก็คือกระตุ้นไม่ขึ้นหรือว่า ภูมิมันตกลงไปซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันถึงข้อมูลในเรื่องของว่าเอ๊ะ กลุ่ม 608 นะคะหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเนี่ย อาจจะเราควรที่จะต้องได้รับวัคซีนยังไงบ้างนะคะเพราะว่าเอาจริงๆอย่างครอบครัว <laughs> หมอจิ้มเองเนี่ยนะคะคุณพ่อนี่ก็เพิ่งพาไปรับเข็มที่4ก็ต้องยอมรับว่าเข็มที่3เว้นไว้นานมากเช่นเดียวกันค่ะเพราะตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอ้3เข็มก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะก็เลยทำให้เว้นระยะไว้นานค่ะเพิ่งไปฉีดก็คือเว้นมา น่าจะประมาณ 6-7 เดือน ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาให้ข้อมูลนะคะอีกมุมหนึ่งนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญค่ะจากฝั่งทางของอเมริกาดูบ้างนะคะ ในเรื่องของ ความเห็นของอาจารย์นะคะ ในเรื่องของการฉีดวัคซีนในกลุ่ม 608 เนี่ยอาจารย์แนะนำอย่างไรนะคะ จะตรงกับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ของประเทศไทยของเราเนี่ยแนะนำไว้หรือเปล่านะคะ ท่านเป็นอาจารย์แพทย์ด้านโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ท่านอาจารย์นายแพทย์ธนีย์ธนียวันค่ะ อาจารย์ก็จะมาให้ข้อมูลนะคะในกลุ่ม 608 ค่ะว่าควรจะฉีดวัคซีนนะคะ แบบไหนยังไง กี่เข็มเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์มาพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับ ก็เห็นมีคำถามกันเข้ามาว่ากลุ่ม 608 เนี่ยจะฉีดวัคซีนกันอย่างไรดีนะครับ แล้วก็บางคนก็ยังสับสน เอ๊ะ กลุ่ม 608 เนี่ยใช่กลุ่มเดียวกับคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังให้ชัดเจนกันอีกทีหนึ่งนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีย์ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยกลุ่ม 608 เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เราจัดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโควิดรุนแรงนะครับ จึงมีความจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนอย่างเร่งด่วน แล้วก็รับวัคซีนอย่างน้อย 4 เข็มนะครับ โดยวัคซีน 4 เข็มนี้จะต้องเป็นวัคซีนที่มี mRNA วัคซีนอยู่ในนั้นด้วยนะครับ และเราไม่นับวัคซีนที่เป็นเชื้อตาย เช่น ซีโนแวค ซีโนฟาร์มอยู่ในนี้นะครับ ถ้าท่านฉีด แอสตราเซเนกามาแล้วก็นับเป็นหนึ่งในวัคซีนนะครับ แต่ว่าถ้าท่านฉีดมา 2-3 เข็มแล้วยังไม่มี mRNA วัคซีนก็ยังถือว่าท่านฉีดวัคซีนไม่ครบนะครับ ทั้งหมดต้องมี 4 เข็มนับเฉพาะ แอสตราเซเนกา และ mRNA วัคซีน โดยจะต้องมี mRNA วัคซีนอยู่ในนั้นอย่างน้อย 1 เข็มนะครับ 608 คืออะไร 60 คำแรกก็คือเป็นอายุ 60 ขึ้นไปนะครับ แล้ว 8 ข้างหลังมาจากไหนนะครับ 8 หลังก็คือเป็นคนที่มีโรคประจำตัวดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกก็คือเป็นโรคปอดเรื้อรัง เช่น โรคหอบหืด โรคถุงลมโป่งพองนะครับ โรคหลอดลมโป่งพอง โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง โรคพังผืดปอด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือคนที่กำลังรักษาวัณโรคที่มันเป็นโรคเรื้อรังอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นโรคปอดเรื้อรัง อันที่2 โรคระบบหัวใจและหลอดเลือดเรื้อรังนะครับ เช่น มีภาวะหัวใจวายนะครับ เคยมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมาก่อน มีลิ่มเลือดอุดตัน เส้นเลือดเลี้ยงหัวใจตีบนะครับ หรือคนที่มีประวัติว่ามีเส้นเลือดโป่งพองตามพวกเส้นเลือดใหญ่ต่างๆในท้องในช่องอกนะครับ หรือคนที่มีปัญหาทางด้านของระบบไหลเวียนเลือดที่ลงไปในขานะครับ ทำให้ขาเนี่ยขาดเลือดง่าย มีอาการปวดน่องบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราตรวจก็เจอมันเป็นเพราะว่าเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อขาไม่ดี พวกนี้ก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ อันที่ 3 ก็คือคนที่เป็นโรคไตนั่นเองนะครับโดยโรคไตเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ระยะนะครับแต่เราจะนับตั้งแต่ระยะที่ 3 เป็นต้นไปนะครับ3 4 5 นี่ถือว่าเป็นโรคไตที่มีความเสี่ยงในการเป็นโควิดรุนแรงนะครับ ตรงนี้เราต้องนับถ้าท่านไม่ทราบว่าท่านอยู่ในระยะไหนนะครับก็สามารถสอบถามคุณหมอที่รักษาได้นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเป็นมะเร็งนะครับมะเร็งอะไรก็ได้ที่ท่านกำลังรักษาอยู่แต่ว่าเรื่องของมะเร็งเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเพิ่มเติมให้ในกลุ่มที่ภูมิต้านทานบกพร่องให้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างหนึ่งแต่มะเร็งก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของความอ้วนนะครับถ้าเกิดว่าคนที่มีดัชนีมวลกายตั้งแต่ 30 เป็นต้นไปเนี่ยจะถือว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในการเป็นโรคโควิดรุนแรงนะครับจริงๆ25นี่ก็เริ่มเสี่ยงแล้วนะครับแต่30นี่เสี่ยงแน่ๆนะครับ ท่านจะต้องระวังตัวเองถ้าถามว่าเราจะคำนวณดัชนีมวลกายอย่างไรนะครับอันนี้เราหาใน Google ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่หาแล้วเราอยากจะคำนวณเองนะครับวิธีก็คือชั่งน้ำหนักตัวเองใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับแล้วหารด้วยความสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสองเช่นสมมุติว่าท่าน หนัก90กิโลกรัมนะครับก็เอา90ตั้งนะครับหารด้วยความสูงของท่านสูงสมมุติว่าสูง170ละกันนะครับทำเป็นเมตรก็คือ 1.7 เมตรนะครับก็คือได้ว่า90หารด้วย 1.7 นะครับ เราก็หารด้วย 1.7 อีกทีนึงก็คือตัวข้างล่างเนี่ยความสูงเราจะต้องยกกำลังสองนะครับก็จะได้เป็นดัชนีมวลกายออกมานะครับถ้าเกิดเกิน30เราจะถือว่ามีความอ้วนเกี่ยวข้องนะครับ ต่อมาก็คือคนที่มีโรคเบาหวานนะครับเบาหวานเนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นชนิดที่1ชนิดที่2หรือเบาหวานในขณะตั้งครรภ์เราก็ถือว่าเป็นเบาหวานหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคหลอดเลือดในสมองเช่นเคยมีโรคหลอดเลือดตีบในสมองเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับเป็นคนที่มีเส้นเลือดแตกในสมองมาก่อนนะครับกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็น1ใน8กลุ่มเสี่ยงเช่นกันนะครับแต่ผมอยากจะเพิ่มเข้าไปในนั้นให้อีกนะครับก็คือ ให้เพิ่มให้อีก2กลุ่มแล้วกันกลุ่มแรกคือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์นะครับหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโควิดรุนแรงมากกว่าหญิงปกติถึงประมาณ2เท่านะครับ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยากจะเพิ่มเข้าไปก็คือกลุ่มที่ยังได้รับวัคซีนไม่ครบนะครับไม่ครบในที่นี้ผมนับรวมคนที่ได้แต่ซีโนแวคซีโนฟาร์มเท่านั้นด้วยนะครับแล้วยังไม่ได้ mRNA วัคซีนในนั้นผมก็จะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ยมีความจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนอย่างรวดเร็วนะครับและปัจจุบันกลุ่มนี้จริงๆผมคิดว่าอาจจะทำให้หลายๆคนสับสนได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจุบันคำแนะนำของการฉีดวัคซีนก็คือถ้าท่านอายุตั้งแต่50 ปีขึ้นไปท่านจะต้องฉีดวัคซีนทั้งหมด4เข็มโดยใน4เข็มนี้มี mRNA วัคซีนอย่างน้อย1เข็มและเรานับเฉพาะวัคซีนที่เป็นเชื้อเป็นก็คือ AstraZeneca หรือ Johnson Johnson หรือ Sputnik นะครับกับวัคซีน mRNA เท่านั้นเราจะไม่นับรวม Sinovac Sinopharm ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าท่านฉีดมาแล้ว4เข็ม2เข็มแรกท่านเป็น Sinopharm 2เข็มหลังท่านเป็น AstraZeneca อย่างนี้ผมจะถือว่าท่านได้แค่ฉีดมา2เข็มเท่านั้นก็คือ AstraZeneca 2เข็มหลังและยังไม่ถือว่าครบเพราะว่าท่านยังไม่มี mRNA วัคซีนอยู่ในนั้นนะครับ นี่คือเป็นเหตุอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าการที่ตั้งว่า608เนี่ยอาจจะทำให้ท่านสับสนได้ว่าจะต้องฉีดกี่เข็มกันแน่แต่ว่า608เนี่ยมันหมายความว่าท่านมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นอาการหนักนะครับ แต่ว่าวิธีในการฉีดวัคซีนนี้ขึ้นอยู่กับอายุนะครับที่ผมบอกนะ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะชี้แจงให้เห็นชัดเจนแล้วก็คือกลุ่มไหนที่ถือว่าภูมิต้านทานบกพร่องนะครับเพราะว่าภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยแทนที่จะได้4เข็มท่านต้องได้5เข็มนะครับ5เข็มนะ เวลาเราฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา เราจะถือว่าฉีดครบครั้งแรกก็คือเราต้องฉีด2เข็มถูกไหมครับไฟเซอร์ห่างกัน3อาทิตย์โมเดอร์นาห่างกัน4อาทิตย์และฉีดแค่2เข็มนี่คือคนปกติทั่วไป แต่ถ้าท่านมีภูมิต้านทานบกพร่องท่านจะต้องฉีด3เข็มนะครับไฟเซอร์3เข็มแต่ละเข็มห่างกันเดือนหนึ่ง โมเดอร์นา3เข็มแต่ละเข็มห่างกันเดือนหนึ่งนี่ถือว่าเป็นการครบ ครั้งแรกแล้วก็เท่ากับการฉีด2เข็มของคนทั่วไปนะครับและท่านจะต้องไปฉีดเข็มกระตุ้นหรือเข็ม booster อีกทั้งหมด2เข็มด้วยกันดังนั้นจึงรวมเป็น5เข็มและถ้าท่านไหนที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง ผมก็ไม่นับซีโนแวคซีโนฟาร์มเหมือนเดิมนะครับแล้วจะต้องนับเฉพาะ AstraZeneca และ mRNA วัคซีนโดยในนั้นจะต้องมี mRNA วัคซีนอยู่ด้วยนะครับ คนไหนบ้างซึ่งถือว่ามีภูมิต้านทานบกพร่องนะครับประการแรกคนที่เป็น HIV โดยเฉพาะค่า CD4 ที่ท่านมีเนี่ยถ้ามันต่ำกว่า200ถือว่าภูมิต้านทานของท่านบกพร่องมากและจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนเยอะกว่าคนทั่วไปเพื่อกระตุ้นภูมินะครับ คนที่รับประทานยาสเตียรอยด์อยู่แบบกินนะครับไม่ใช่แบบพ่นนะครับคนที่แบบบอกว่าผมเป็นหอบหืดผมพ่นยาสเตียรอยด์คนที่ผมพ่นเข้าจมูกพวกนี้ไม่นับนะครับเราจะใช้แบบกินเท่านั้นนะครับที่เมืองไทยก็จะมียาสเตียรอยด์แบบกินก็คือเพรดนิโซโลนกับตัวเด็กซาเมทาโซนเป็นหลักนะครับอาจจะมีตัวอื่นบ้างแต่ว่า2ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าท่านกินอยู่แล้วขนาดที่ท่านกินเนี่ยมันเกิน20มิลลิกรัมแล้วท่านกินมาเกิน3อาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยถือว่าท่านมีภูมิต้านทานบกพร่องท่านจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนแบบที่ผมบอกก็คือครั้งแรกเลยคือฉีด3เข็มนะครับแล้วก็ไป boost อีก2เข็มนะครับ โรคอย่างอื่นเช่นได้รับยากดภูมิต้านทานตัวอื่นเช่นเมโทเทรกเซตนะครับที่ใช้รักษาโรครูมาตอยด์นะคนที่กินไฮดรอกซีคลอโรควินเพราะโรครูมาตอยด์อยู่คนที่ได้ยาฉีดกลุ่มชื่อว่า rituximab นะครับกลุ่ม infliximab etanercept นะชื่ออาจจะแปลกๆนะครับแต่ว่าถ้าท่านเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้ท่านจะทราบดีว่าผมหมายถึงอะไรนะครับ คนที่ปลูกถ่ายอวัยวะทุกคนนะครับที่รับประทานยาอยู่นะครับไม่ใช่ทุกรายนะครับเพราะว่าบางรายเช่นปลูกถ่ายอวัยวะจากฝาแฝดมาแล้วอวัยวะเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยท่านไม่จำเป็นจะต้องกินยากดภูมิต้านทานอันนั้นท่านไม่ถือว่ามีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าท่านที่ต้องกินยากดภูมิต้านทานท่านถือว่า มีปัญหาทางด้านภูมิต้านทานท่านจะต้องฉีดวัคซีนที่แตกต่างจากคนทั่วไปนะครับเช่นท่านปลูกถ่ายไตแล้วก็รับประทานยาทาโครไลมัสอยู่ เพรดนิโซโลนรวมกับไมโคเฟโนเลตพวกนี้ท่านจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนมากกว่าคนทั่วไปนะครับ คนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองเช่นโรค SLE โรครูมาตอยด์นะครับโรคหนังแข็ง พวกนี้หรือโรค MCTD ก็ชื่อเต็มๆก็คือ Mixed Connective Tissue Disorder หรือ Disease นะครับพวกนี้ก็จำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนที่มากกว่าคนทั่วไปเช่นกันนะครับ นอกเหนือจากนี้กลุ่มมะเร็งซึ่งผมบอกว่าจะพูดเพิ่มเติมก็คือกลุ่มมะเร็งถ้าเกิดว่าท่านได้รับยากดภูมิบางตัวนะครับหรือว่าบางครั้งเราต้องได้รับเคมีบำบัดนะฮะภูมิต้านทานของท่านก็จะอ่อนกว่าคนทั่วไปกลุ่มนี้เนี่ยมีความจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำไปนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นโรคบางอันซึ่ง เช่นกลุ่ม multiple myeloma นะครับพวกนี้ เพราะว่าเซลล์ที่เสียไปจะเป็นเซลล์ซึ่งใช้ในการผลิตแอนติบอดีให้ท่านนะครับดังนั้นท่านอาจจะไม่ตอบสนองต่อวัคซีนเหมือนคนทั่วไปท่านอาจจะต้องฉีดมากกว่าคนทั่วไปนะครับ คนที่มีมะเร็งของ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับบางชนิดเช่นเป็นลิมโฟมานะครับจะมีปัญหาของเซลล์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า B lymphocyte หรือ B cell นั่นเองนะครับซึ่ง B cell ตัวนี้มีหน้าที่ในการตอบสนองเพื่อสร้างแอนติบอดีต่อโควิดแล้วถ้าฉีดวัคซีนแล้วตัวนี้เซลล์พวกนี้มันไม่ทำงานนะครับท่านก็จะมีปัญหาได้ดังนั้นท่านอาจจะเป็นจะต้องฉีดวัคซีนที่มากกว่าคนอื่นเขาเพื่อนนะครับแล้วก็ กลุ่มนี้นี่แหละจะเป็นกลุ่มที่เราจะพิจารณาการใช้ยาตัวหนึ่งซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วชื่อว่า Evusheld นะครับตัวนี้จะเป็นแอนติบอดีสำเร็จรูปซึ่งฉีดให้ทุก6เดือนนะครับ เหล่านี้ก็เลยเป็นข้อแตกต่างระหว่างกลุ่ม608และกลุ่มที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่พูดมานะครับกลุ่ม608ผมคิดว่า ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยท่านไม่ต้องคิดว่าท่านจะต้องฉีดวัคซีนอย่างไรและเมื่อไหร่นะครับ ให้ท่านรู้ว่า608แปลว่าท่านมีโอกาสเสี่ยงในการเป็นอาการหนักได้เท่านั้นเลยนะครับแต่จะฉีดวัคซีนอย่างไรดูกันที่อายุนะครับดูกันที่อายุถ้าท่านอายุ50ปีขึ้นไปท่านต้องฉีดทั้งหมด4เข็มและใน4เข็มนี้เรานับเฉพาะ AstraZeneca และ Pfizer กับ Moderna เท่านั้นไม่นับรวมกับ Sinovac Sinopharm นะครับและใน4เข็มนี้จะต้องมี mRNA วัคซีนอย่างน้อย1เข็มนะครับ นี่คือกรณีที่อายุ50ขึ้นไป ถ้าท่านไหนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องและอายุ50ปีขึ้นไป ท่านจะต้องฉีด 3 เข็มแรกต่อกันก็คือห่างกันเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องไปบูสต์อีกทั้งหมด2เข็มรวมกันเป็น5เข็ม นะครับ5เข็ม แต่ถ้าท่านมีภูมิต้านทานบกพร่องและอายุน้อยกว่า50ท่านฉีด3เข็มแรกเหมือนกันนะครับ3เข็มแรกนี่ห่างกันเดือนหนึ่งนะครับไฟเซอร์หรือไว้หนึ่งเดือนหนึ่งไฟเซอร์แล้วอีกเดือนหนึ่งไฟเซอร์ครับ แล้วหลังจากนั้นอีก5เดือนท่านก็ไปฉีดอีกเข็มหนึ่งเป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่1แล้วก็จบเลยถ้าอายุน้อยกว่า50นะครับ มีคำถามอย่างหนึ่งคือถ้าท่านฉีดไฟเซอร์แล้วจะไปฉีดโมเดอร์นาได้ไหมคำตอบคือได้นะครับฉีดสลับไปไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับและที่สำคัญคือโมเดอร์นาเนี่ยมันมีการฉีดครึ่งโดสได้ก็ต่อเมื่อท่านฉีดเป็นเข็มกระตุ้นนะครับถ้าท่านเป็นคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องอายุมากกว่า50ท่านต้องฉีด5เข็ม3เข็มแรกที่เป็นโมเดอร์นาท่านจะต้องฉีดเต็มโดสเท่านั้นท่านไม่สามารถฉีดเข็มที่3เป็นครึ่งโดสได้เด็ดขาดแล้วก็เข็มที่3จะต้องห่างเข็มที่2 1เดือนไม่เหมือนคนทั่วไปนะครับตรงนี้ต้องฟังดีๆไม่เหมือนคนทั่วไปนะฮะ แล้วเข็มที่เป็นกระตุ้นเข็มที่4และ5ท่านอาจจะฉีดแค่ครึ่งโดสคือ50ไมโครกรัมได้นะครับตรงนี้คือเป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะฮะ ส่วนไฟเซอร์ไม่มีการฉีดครึ่งโดสเด็ดขาดนะครับผมเห็นที่เมืองไทยมีการเสนอให้ฉีดครึ่งโดสด้วยไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าไฟเซอร์ไม่ได้ทดลองแบบฉีดครึ่งโดสนะครับถ้าท่านทำการฉีดครึ่งโดสแล้วผลการทดลองผลการวิจัยออกมาเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่ามันมีปัญหานะครับแล้วก็ท่านอาจจะติดโควิดแล้วมีอาการอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับดังนั้นไฟเซอร์ถ้าเป็นผมนะครับไม่แนะนำให้ฉีดครึ่งโดสโดยเด็ดขาดนะแล้วท่านสามารถถามว่าแล้วอย่างเงี้ยจะฉีดเข้าชั้นผิวหนังดีไหมหรือ intradermal ดีไหมนะครับสำหรับผมนะครับ งานวิจัยแล้วก็ผลการป้องกันทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อเท่านั้นนะครับการฉีดเข้าผิวหนังนั้นไม่ได้มีงานวิจัยเทียบเท่ากับการฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อนะครับโดยทฤษฎีแล้วมันน่าจะดีอย่างที่ผมเคยเล่าเรื่องของการฉีดเข้าชั้นผิวหนังไปแล้วนะครับโดยทฤษฎีมันน่าจะดีก็คือได้ภูมิต้านทานที่ดีแล้วก็มีผลข้างเคียงต่ำนะครับ ถ้าฉีดได้ถูกต้องน่าจะเป็นเช่นนี้นะฮะแต่ก็มีงานวิจัยบางอย่างออกมาว่ามันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นแล้วนะครับดังนั้นโดยส่วนตัวของผมอันนี้ส่วนตัวของผมเลยนะครับถ้าเป็นผมแล้วก็ญาติพี่น้องมาถามผมผมจะแนะนำว่าท่านฉีดเข้ากล้ามเนื้อจะดีที่สุดเพราะว่าเรามีข้อมูลงานวิจัยรับรองชัดเจนเยอะกว่าแบบฉีดเข้าชั้นผิวหนังแต่ถ้าท่านต้องการจะฉีดเข้าชั้นผิวหนังเพราะว่าท่านกังวลเรื่องของผลการเกิดผลข้างเคียงท่านก็สามารถที่จะทำได้แต่ถ้าท่านถามว่าเอ๊ะมันจะป้องกันได้ดีเท่ากับแบบกล้ามเนื้อหรือเปล่าอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูล ให้ชัดเจนขนาดแบบกล้ามเนื้อนะครับตรงนี้ท่านก็ต้องทราบเป็นข้อจำกัดด้วยนะแต่ถ้าท่านกังวลมากท่านไปฉีดแบบเข้าชั้นผิวหนังก็ยังดีกว่าไม่ฉีดนะครับ วันนี้ก็อธิบายไว้เท่านี้ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็คือข้อมูลนะคะจากท่านอาจารย์หมอนายแพทย์ธนีย์ธนียวันนะคะคิดว่าน่าจะให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะตรงไปตรงมาซึ่งก็เป็นข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งที่เราควรที่จะรับทราบไว้นะคะก็คืออาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ทางฝั่งของอเมริกาก็จะได้เจอเคสนะคะแล้วก็ได้มีการศึกษาข้อมูลในงานวิจัยจากทางฝั่งนั้นซึ่งเราก็นับเป็นข้อมูลมาฟังนะคะเพื่อเป็นการพิจารณาสำหรับพวกเราด้วยนะคะแต่แน่นอนค่ะสำหรับเทปวันนี้ก็คืออยากจะมาเน้นย้ำในเรื่องของกลุ่มของผู้ที่เป็น 608 นั่นเองนะคะอยากให้ไปรับวัคซีนนะคะให้ครบนะคะเนื่องจากว่าเข็ม 3 แล้วเนี่ยเว้นช่วงไปนานแล้วมาเป็นเข็ม 4 เนี่ย มีการส่งผลเนี่ยทำให้พบว่ามีอาการหนักแล้วก็มีการเสียชีวิตมากเลยนะคะซึ่งตรงนี้กลุ่ม 608 ณ ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะไปรับวัคซีนได้นะคะในกรุงเทพมหานครนะคะก็ยังคงมีอยู่นะคะที่อาคารกีฬาเวทศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะถึง 31 สิงหาคมนะคะรวมถึงสถานีบางซื่อด้วยนะคะก็ยังสามารถรับได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะยังไงก็พาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะคะคนในครอบครัวนะคะที่เป็นกลุ่ม 608 ไปรับวัคซีนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะและเป็นความห่วงใยค่ะของรายการคุยกับหมอนะคะทุกๆคนเพื่อให้ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงกันจริงๆค่ะแต่แน่นอนค่ะว่าสาระความรู้นะคะจะสับเปลี่ยนมาเป็นประจำค่ะกับเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ